กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองในโฉมของไฟตา2ชั้นนะคะ เชฟโรเลตโคโลราโดนะคะ ราคาเงินสด 109,000 บาทค่ะ รถปี 06 นะคะ เป็นรถ 3 มือค่ะ แต่สภาพยังได้เดิมๆอยู่นะคะ ทรงดีประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ 2.5 LT เกียร์ธรรมดา กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกติ ช่วงล่างยังแน่นอยู่นะคะ สีสันก็ดูดี แอร์เย็นค่ะ 109,000 บาทนะคะ ใช้งานกันได้สบาย จะเข้าไร่เข้าสวน จะบรรทุก จะค้าขายก็ใช้กันได้ค่ะ สนใจคันนี้นะคะ สามารถดูรถตัวจริงกันได้ค่ะ พิกัดดูรถได้ที่โคราช มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สนใจโทรคุยโทรนัดดูรถด้วยตนเองได้เลยค่ะ เพื่อความสะดวกและประโยชน์ของท่านเอง ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ